สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Color D Academy ค่ะ อยู่กับแนนอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะ เจอแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เลย รวมถึงนะคะ ในอีกหลายภาคเลยที่เจอแผ่นดินไหวอยู่บ่อยครั้ง อย่างเช่นภาคเหนือ หรือภาคอีสานบางจังหวัดนะคะ หลังจากเหตุการณ์จบลงจะพบว่าผนังบ้านค่ะ เกิดรอยแตกร้าวนะคะ วันนี้แนนเลยขออนุญาตแนะนำค่ะ เป็นตัว Dulux Weathershield Powerflexx ค่ะ ช่วยในเรื่องของการปกปิดรอยแตกร้าวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนคุณสมบัติอื่นๆเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคุณสมบัติ Dulux Weathershield Powerflexx ค่ะ ด้วยเทคโนโลยี Powerflexx นะคะ ที่ฟิล์มสียืดหยุ่นมากถึง สาม เท่าค่ะ ช่วยในการปกปิดรอยแตกร้าวนะคะ หรือว่ารอยแตกลายงานะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ยังป้องกันนะคะ สะท้อนรังสี ยู วี ค่ะ ช่วยทำให้นะคะ พื้นผิวนะคะ เย็นลงถึง ห้า องศาทำให้บ้านนะคะ เย็นขึ้นแล้วก็ประหยัดพลังงานมากขึ้น รวมถึงค่ะ ปกป้องนะคะ พื้นผิวนะคะ ป้องกันฝุ่นเกาะได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ ยังป้องกันฤทธิ์ด่างเกลือนะคะ ช่วยทำให้สีสดใหม่ไม่ซีดจางค่ะ และยังป้องกันน้ำฝนนะคะ หรือว่าความชื้นนะคะ เข้าสู่ผนัง ป้องกันการเกิดตะไคร่น้ำหรือว่าเชื้อราค่ะ รวมถึงนะคะ ยังได้รับการรับรองมาตรฐานจากมอก.อีกด้วยนะคะ สำหรับ Dulux Weathershield Powerflexx ค่ะ ลักษณะของประเภทสีนะคะ จะเป็นสีน้ำอะคริลิกค่ะ ซึ่งฟิล์มสีนะคะ จะมีทั้งชนิดกึ่งเงาและก็ชนิดเนียนค่ะ ระยะเวลาในการทาทับนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมงค่ะ หากต้องการแห้งสนิทอย่างน้อยประมาณ เจ็ด วันนะคะ ครอบคลุมพื้นที่การใช้งานค่ะ ต่อหนึ่งเที่ยวหรือว่า หนึ่ง แกลลอนประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ตารางเมตรเลยนะคะ ในการเตรียมพื้นผิวนะคะ ก่อนทาสี หนึ่งเลยค่ะ ก่อนทาสีทุกครั้งนะคะ พี่ๆต้องตรวจสอบดูก่อนนะคะ ว่าพื้นผิวผนังนะคะ สะอาดปราศจากสิ่งสกปรกและแห้งดีหรือเปล่าค่ะ สอง หากมีรอยแตกร้าวนะคะ ก็ทำการโปสีให้เรียบร้อยและเรียบเนียนก่อนค่ะ สำหรับปูนใหม่นะคะ ต้องแห้งสนิทค่ะ และก็มีความชื้นไม่เกิน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนปูนเก่าค่ะ ต้องทำความสะอาดนะคะ คราบตะไคร่ คราบเชื้อราต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ และรอจนกว่าพื้นผิวจะแห้งสนิทถึงทำการลงสีได้ค่ะ เท่านี้ก็จะได้บ้านสวยเหมือนใหม่กลับมาอีกครั้งแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆหลายๆท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามแนนและช่อง Color D Academy ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ